ทำอะไรกัน เร็วเร็วเร็วสวัสดีครับก่อนเพิ่มเร็ว สวัสดีครับ ฮัลโหล เล่นอะไรกัน นี่โอ้ตักดินเลยทำภูเขาก่อน ไหนทำภูเขาทำไงทำภูเขาก่อนนั่นแหละนั่นแหละทำภูเขานะทำภูเขาช่วยกันช่วยกันทำภูเขาเร็วพี่คินกับพี่เพิ่มทำภูเขานั่นพี่เขาตักแล้วทำภูเขาให้เอาเพิ่มเอามือประกบเร็วเอามือประกบทำภูเขาทำภูเขาเลยเล่นกันสองคนทำภูเขานะเป็นภูเขาเลยนะเห็นไหมเห็นมีภูเขาไหมฝนตกน้ำไหลมาไหมฝนตกน้ำไหลมาไหมโอ้แบ็คโฮคันนี้แรงดีจังโอ้ภูเขาสูงแล้วภูเขาสูงแล้ว